พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทณห้องประชุมอาคารริมน้ำวิสาหกิจชุมชนเทศบาลตำบลสัพพยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานการเกิดอุทกภัยรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,000 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทณสถานีตำรวจภูธรอำเภอสัพพยาเก่าอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสัพพยาจำนวน 10 ครอบครัวซึ่งเป็นครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดชัยภูมิเชิญถุงยังชีพพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 1,000 ชุดไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยณอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมิ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิลงไปเยี่ยมชาวบ้านบ้านโนนกอกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยชาวบ้านต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสังอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่นายมนตรีสายโออายุ 46 ปีบุตรชายนายทองดีสายโออายุ 77 ปีซึ่งเสียชีวิตจากเหตุพลัดตกน้ำที่บ้านหนองชัยวานหมู่ 3 ตำบลโนนสังอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ในโอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยด้วย นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 1,000 ชุด โดยมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมมอบสิ่งของพระราชทานณบ้านผู้ประสบภัยในพื้นที่ สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับอิทธิพลของพายุโนรูทำให้น้ำป่าไหลหลาก ส่งผลให้น้ำในแม่น้ำป่าสักล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตร ได้รับผลกระทบ ทั้งนี้ทางจังหวัดได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินติดตามสถานการณ์พายุโนรู เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยเป็นไปอย่างทันท่วงที นางนิตยาพงษ์พาณิชย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดแพร่ เชิญถุงยังชีพพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 1,000 ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย ณ หอประชุมอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ โดยมีประชาชนในอำเภอสูงเม่นและในอำเภอทั้ง 6 อำเภอ เป็นผู้แทนรับสิ่งของพระราชทาน เพื่อนำไปมอบแก่ผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 485 ครัวเรือน หลังจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ได้นำสิ่งของไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยอีก 5 ครัวเรือน ที่ไม่สามารถเดินทางมารับสิ่งของพระราชทานได้ การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ สร้างความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นแก่ผู้ประสบอุทกภัย